สวัสดีค่ะคลิปนี้สิริจะพาไปรู้จักกับประวัติวัดศรีสะทองและตำนานเทพราหูเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความเป็นมาวัดศรีสะทองเดิมชื่อวัดหัวทองสร้างขึ้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นตามพระราชกิจจานุเบกษาประกาศตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ของวิสุงคามสีมาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนั้นได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานครและได้อพยพชาวเวียงจันทร์มาตั้งหลักแหล่งอยู่หลายที่ด้วยกัน เช่นริมแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีฝั่งตะวันตกที่วัดกลางคูเวียงที่คลองบ้านกล้วย อีกกลุ่มหนึ่งมาปักหลักเลยแม่น้ำท่าจีนออกไปบริเวณตำบลห้วยตะโกปัจจุบันและได้ตั้งเป็นหมู่บ้านขึ้นเรียกว่าหมู่บ้านหัวทอง เนื่องจากขุดพบเศียรพระเป็นทองซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเมื่ออยู่เป็นชุมชนใหญ่จึงได้คิดสร้างวัดขึ้น การต่อมาทางการได้ทำการขุดคลองจากแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำนครชัยศรีที่ตลาดต้นสนเพื่อเป็นทางเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ประชาชนจึงได้ย้ายมาอยู่ริมคลองเจดีย์บูชาและได้ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลศรีสะทอง ในการนี้ได้ย้ายวัดมาด้วยเพื่อสะดวกต่อการสัญจรและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีสะทองจะถึงปัจจุบันวัดศรีสะทองนับว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมมีทั้งโบราณวัตถุโบราณสถานเป็นวัดที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของดาราศาสตร์โหราศาสตร์และสมุนไพรมาตั้งแต่อดีตยุคที่มีการก่อสร้างเป็นวัดมีอุโบสถเป็นครั้งแรกตามพระราชกิจจานุเบกษาประกาศตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ขอวิสุงคามสีมาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสาม เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานเป็นศูนย์รวมของชาวลาวเวียงจันทร์และชุมชนใกล้เคียง แรกเริ่มบริเวณวัดศรีสะทองเป็นป่ารกร้างไม่มีผู้คนอาศัยทำมาหากิน เนื่องจากอยู่ห่างจากแหล่งน้ำสมัยนั้นยังไม่มีคำว่าศรีสะทอง ต่อมาชาวลาวเวียงจันทร์ได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัย บางพวกอยู่แถวบ้านกล้วย อีกพวกอาศัยอยู่ลึกกว่าพวกอื่นๆคือพวกที่อาศัยอยู่ในเขตตำบลศรีสะทองในปัจจุบันนี้พวกเขาหักร้างถางป่าสร้างชุมชนขึ้นเมื่อมั่นคงแล้วจึงสร้างวัดในตอนขุดดินเพื่อสร้างวัดก็พบเศียรพระพุทธรูป เป็นทองจมดินอยู่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีจึงตั้งชื่อว่าวัดหัวทองและเปลี่ยนมาเป็นศรีสะทองเจ้าอาวาสรูปแรกคือหลวงพ่อไต ซึ่งเป็นชาวลาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาตั้งต้นจากวัดเล็กจนกลายเป็นวัดใหญ่ที่มีเจ้าอาวาสสืบต่อกันหลายรูปจนถึงหลวงพ่อน้อยนาวารัตน์ซึ่งเป็นพระที่ฟื้นฟูพระราหูขึ้นมาจนโด่งดัง ในเวลาต่อมาทางการได้ขุดคลองเจดีย์บูชาซึ่งทางตอนใต้ของวัดหัวทองหรือวัดศรีสะทองชาวบ้านจึงย้ายมาอยู่ใกล้คลองด้วยจนถึงปัจจุบันและต่อมาหลวงพ่อน้อยนาวารัตน์ก็เปลี่ยนชื่อวัดหัวทองมาเป็นวัดศรีสะทอง และต่อมาก็ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลตามชื่อวัดเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระครูวินัยธรมานิตติสาโรต่อมามีการสร้างโรงเรียนประชาบาลโรงเรียนวัดศรีสะทองน้อยชมประชานุกูลเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ ต่อมาได้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันวัดศรีสะทองได้จัดสร้างพระราหูขนาดใหญ่ไว้ให้ประชาชนได้มาสักการะบูชาตามความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคลแต่ผู้บูชาพระราหูจะต้องมีศีล มีธรรมทำคุณความดีและหมั่นทำบุญกุศลอยู่เสมอความร่ำรวยและโชคลาภนั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ ตำนานพระราหูในวันเดือนดับเดือนแห่งหิยาอาทิตย์อับอายหายไปกลางวัน อังคารเทพสงครามข่มแสงเป็นบันทึกเก่าแก่เกี่ยวกับสุริยุปราคา เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ปีก่อนคริสตกาลถูกค้นพบที่เมืองยูกาสิในอาณาจักรโบราณเมโสโปเตเมียตำนานความเชื่อที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติของมนุษย์หลายหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากความกลัว สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาหลายวัฒนธรรมต่างแปลความคล้ายๆกัน ตำนานมักเล่าขานถึงสัตว์ร้ายในท้องฟ้ามาเขมือบกินดวงอาทิตย์เป็นอาหาร ชาวจีนเชื่อว่ามีมังกรยักษ์กลืนกินดวงอาทิตย์ ภาษาจีนกลางคำว่าชี่คือกลืนกินชาวกรีกและโรมัน ก็มีความเชื่อว่ามีงูยักษ์มากลืนกินเช่นกัน สัญลักษณ์หนึ่งที่ปรากฏแสดงตำแหน่งที่เกิดปรากฏการณ์ก็ใช้อักษรกรีกโอเมกา แนวคิดเรื่องสัตว์ประหลาดกลืนกินดวงอาทิตย์ถูกตีความไปต่างๆนานา เช่นในไซบีเรีย เชื่อว่าสัตว์ประหลาดที่กลืนกินดวงอาทิตย์และดวงจันทร์คือผีดิบ ในเซอร์เบียเชื่อว่าเป็นมนุษย์หมาป่า ในเวียดนามเชื่อว่าเป็นกบยักษ์ ส่วนปารากวัยและอาร์เจนตินาเชื่อว่าเป็นเสือจากัวในโบลิเวียเชื่อว่าเป็นสุนัขยักษ์ สำหรับตำนานความเชื่อที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุปราคาก็คือ ตำนานที่เกี่ยวกับยักษ์ราหูกลืนกินดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อันเป็นตำนานความเชื่อในแถบเอเชีย คืออินเดียอินโดนีเซียและไทยเป็นตำนานเล่าขานที่มีรากฐานมาจากมหากาพย์มหาภารตะมหากาพย์เรื่องยิ่งใหญ่ของอินเดียพระราหูทรงเป็นพระนามในเทพเจ้าผู้มีศักดานุภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่โด่งดังที่สุดในปัจจุบันนี้ประวัติความเป็นมาของพระราหูมีลักษณะพิเศษอยู่สองประการ หนึ่ง พระราหูในพระพุทธศาสนา สอง พระราหูเทวกำเนิดของพระราหูในลัทธิไสยศาสตร์ของศาสนาพราหมณ์ หนึ่ง พระราหูในพระพุทธศาสนาผู้ทรงพระนามว่าอสุรินทราหูผู้จักมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตทรงพระนามว่าพระนารทสัมมาสัมพุทธเจ้าตามความในคัมภีร์อนาคตวงจัดพิมพ์เผยแพร่โดยมหามงกุฎราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ปราชญ์ผู้รู้ในพระศาสนาโบราณอาจารย์ทั้งหลายมีติตรงกันหลายร้อยปีแล้วว่าพระราหูในศาสนาฮินดูพราหมณ์เป็นพระราหูองค์เดียวกันกับอสุรินทราหูในพระพุทธศาสนาจะแตกกันเฉพาะประวัติความเป็นมาเท่านั้นที่ทางศาสนาพราหมณ์แต่งเป็นเรื่องพิสดารพันลึกตามรูปแบบของแขกอินเดียซึ่งทางพระพุทธศาสนาจะไม่มีอย่างนั้นเลยพระพุทธศาสนาจะบอกแต่เพียงว่าพระสารีบุตรทูลถามพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าในกัปอื่นจะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าอำนวยบทหรือพระเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสตอบว่าดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญเมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมสารี ล่วงไปแล้วเมื่อสาระดับล่วงไปแล้วกับหนึ่งหนึ่งชื่อลักขกับเกิดเป็นสุญญกับเมื่อหลักสกับหนึ่งล่วงไปแล้วมันทากับได้เกิดขึ้นแล้วในกับนั้นมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสองพระองค์คือพระนารถพุทธเจ้าหนึ่งพระรังสีมุนีพระพุทธเจ้าหนึ่งอสุรินทราหูจากเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่านารทะก่อนพระพุทธเจ้ารังสีมุนีพระนารถพุทธเจ้าทรงมีพระวรกายสูงหนึ่งร้อยยี่สิบศอกแสงสว่างจำนวนหนึ่งเป็นแสงสว่างพุทธรังสีได้เป็นเช่นดอกปทุมทีเดียวพระพุทธองค์ทรงมีพระชนมายุหนึ่งหมื่นปีมีต้นไม้จันทร์เป็นไม้ตรัสรู้รสเจ็ดประการได้เกิดขึ้นในสกลปฐพีมหาชนทั้งปวงบริโภครสปฐพีเลี้ยงชีพดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระนารถพระพุทธเจ้าได้ให้ทานอะไรจึงได้หาสมบัติเห็นปานนี้ดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญพระนารถพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีสิบประการมีพระบารมีข้อหนึ่งที่ปรากฏแก่กล้าจึงทรงได้มหาสมบัติเห็นปานนี้ดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญในการแห่งพระกัสสปพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์อดีตชาติของพระนารถพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติเป็นพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าสิริคุตมีพระนครชื่อนิรมนนครพระองค์ทรงมีมหาเทวีทรงพระนามลำพุทธาเทวีพระราชาทรงมีพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์พระโอรสทรงพระนามว่านิโคธกุมารพระธิดาทรงพระนามว่าโคตามีวันหนึ่งพราหมณ์แปดคนมาเฝ้าพระราชาสิริคุตถวายสดุดีพระราชาด้วยเสียงกึกก้องแล้วทูลขอพระนครนิรมนนครพระราชาสิริคุตทรงโสมนัสปิติยินดีพระราชทานพระนครแก่พราหมณ์แปดจากนั้นพระราชาทรงพาพระราชโอรสพระธิดาและพระเทวีเสด็จออกจากพระนครเข้าไปในป่าพนาสนสร้างอาสมบนพระธรรมิกบรรพตทรงรักษาศีลทั้งสี่พระองค์อยู่ณอาสมนั้นในการนั้นมียักษ์ตนหนึ่งมีร่างกายสูงหนึ่งร้อยยี่สิบศอกออกจากป่ามาปรากฏในที่เฉพาะพระพักตร์ของสี่พระองค์ยักษ์ได้กล่าวว่าข้าแต่มหาราชาข้าพระองค์เป็นยักษ์รักษาป่าดื่มกินเลือดกินเนื้อยังชีพวันนี้ข้าพระองค์กินช้างเจ็ดตัวม้าสิบสี่ตัวเนื้อยี่สิบตัวไม่สามารถหักห้ามความหิวกระหายไว้ได้ ข้าแต่มหาราชบัดนี้ข้าพระองค์มาที่นี่เพื่อทูลขอพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์ถ้าพระองค์ทรงขอพระราชทานพระโอรสและพระราชธิดาแก่ข้าพระองค์แล้วไซพระองค์จักได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตในการนั้นพระราชาสิริคุตทรงสดับถ้อยคำของยักษ์ตนนั้นแล้วได้ตรัสว่าดูก่อนยักษ์ผู้มีหน้างามผู้เจริญเราเลี้ยงพระโอรสพระธิดาทั้งสองไว้เพื่อให้ทานบัดนี้เจ้ามาที่นี่เพื่อขอกุมารทั้งสองนี้เราจักให้พระโอรสพระธิดาทั้งสองแก่เจ้าตรัสแล้วเสด็จลุกขึ้นจูงพระโอรสพระธิดาไปทรงใช้พระหัตถ์ข้างขวาถือคนโทน้ำตรัสว่าดูก่อนยักษ์ผู้เจริญท่านจงมาสู่สำนักเราตรัสแล้วทรงหลั่งน้ำทักษิโนทกในการให้ทานพระองค์ทรงชี้ที่ปฐพีแผ่นดินและหมู่เทวดาให้เป็นพยานพระองค์ได้ตั้งความปรารถนาว่าดูก่อนปฐพีและหมู่เทวดาผู้เจริญทั้งหลายจงมาเป็นพยานให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดพระสัพพัญญุตญาณเท่านั้นเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้ายิ่งกว่าบุตรธิดาด้วยผลแห่งการให้บุตรธิดาอันเป็นที่รักนี้เราไม่ต้องการจักรพรรดิไม่ต้องการสมบัติไม่ต้องการอินทรสมบัติมารสมบัติก็ไม่ต้องการพรหมสมบัติก็ไม่เอาประเทศชาติราชบัลลังก์ก็ไม่ต้องการแต่เราต้องการสัพพัญญุตญาณสมบัติเท่านั้นขอการให้บุตรและธิดานี้จงเป็นปัจจัยแห่งสัพพัญญุตญาณเถิดเมื่อพระราชาสิริคุตตั้งความปรารถนาสิ้นสุดลงพลันพื้นปฐพีได้สถานสะเทือนไหวมหาสมุทรสาครก็กระเพื่อมเป็นคลื่นยักษ์มโหฬารกระถอกกระฉานขุนเขาสิเนรุราชได้โน้มยอดลงสู่ธรรมิกบรรพตเปรียบประดุจดังยอดหวายอ่อนลนด้วยไฟพายุฝนก็ดังกระหึ่มกึกก้องให้ฝนตกกระหน่ำลงมาสายฟ้าไม่ใช่ฤดูกาลก็แลบแปลบปลาบสว่างไสวหน้าสะพรึงกลัวท้าวสักกเทวราชทรงเป่าสังวิชยุตระท้าวมหาพรหมทรงปรบพระหัตถ์ เทวดาทุกหมู่เหล่าพากันสาธุการก้องกังวานล้วนเกิดอัศจรรย์เป็นอันมากพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรปรากฏการมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นพระอินทร์พระพรหมภูมิเทวดาอากาศเทวดาลุกขเทวดาโสมเทวดาพระยมท้าวเวสสุวรรณได้พร้อมกันยกย่องพระราชาผู้ทรงคุณประเสริฐของนรชนดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญในการนั้นยักษ์ได้พาสองกุมารพระโอรสพระธิดา ไปด้านหลังบรรณศาลาเอาฟันกัดคอสองกุมารดื่มดีเลือดเคี้ยวเนื้อกินอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วพระองค์ราชาสิริคุตทอดพระเนตรเห็นพระโอรสพระธิดา ถูกยักษ์เคี้ยวกินอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วพระองค์ไม่ทรงหวั่นไหวพระทัยเลยทรงชมเชยการให้ทานของพระองค์ว่าข้าแต่หมู่เทวดาผู้เจริญทั้งหลายน่าอัศจรรย์จริงหนอทานของเราประเสริฐแท้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญด้วยผลแห่งการให้กุมารทั้งสองเป็นทานมหาชนทุกจำพวกจะบังเกิดความสวยงามแห่งรูปและด้วยผลที่ยักษ์ตนนั้นได้เคี้ยวกินสองกุมารพระองค์ตรงพระพักตร์พระราชาสิริคุตแสงสว่างแห่งพุทธรัศมีจะบังเกิดตลอดกาลเป็นนิจทั้งกลางวันและกลางคืนดูกรพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรผู้เจริญมหาชนทุกจำพวกไม่ได้บรรลุมรรคผลในศาสนาของตถาคต ไม่ได้บรรลุมรรคผลในศาสนาของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์คือพระศรีอริยเมตไตรพระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมราชสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมสามีสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตของท่านทั้งหลายจงตั้งความปรารถนาบรรลุมรรคผลในศาสนาของอสุรินทราหูปรัชนานกะสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดคัมภีร์อนาคตวงศ์เป็นคัมภีร์ว่าด้วยวงของพระพุทธเจ้าจะมีพระโพธิสัตว์มาตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตสิบพระองค์คือพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าพระรามพุทธเจ้าพระธรรมราชาพุทธเจ้าพระธรรมสามีพุทธเจ้าพระนารถพุทธเจ้าหรืออสุรินทราหูพระรังสีมุนีพุทธเจ้าพระเทวเทพพุทธเจ้าพระนรสีพุทธเจ้าพระติสสพุทธเจ้าพระสุมังคลพุทธเจ้าคือพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตำนานพระราหูพระอิศวรสร้างพระราหูในตำนานแรกนั้นจะแสดงถึงตำนานทางคติพราหมณ์ในตำราไสยศาสตร์หรือศิวศาสตร์ของพราหมณ์นั้นแสดงไว้ถึงการกำเนิดเทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ไว้ดังนี้เทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้า นั้นพระองค์ล้วนบังเกิดขึ้นจากเทวบัญชาของพระอิศวร เมื่อบังเกิดนั้นพระอิศวรทางเป็นผู้สร้างด้วยพระองค์เองทุกพระองค์ ดังนั้นเทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้าจึงล้วนมีฤทธิ์มีศักดานุภาพมากนัก ในเทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้านี้มีองค์หนึ่งทรงเป็นเทพอสูรที่มีฤทธิ์เดชร้ายกาจมากนักอานุภาพเป็นที่ยำเกรงของทวยเทพเทวาทั้งหลายด้วยไม่อาจต้านทานพลานุภาพของพระองค์ได้ นั้นคือ พระราหูจอมอสุรินทร์ซึ่งพระอิศวรได้นำหัวผีขโมด จำนวนสิบสองหัวมาป่นให้เป็นเท่าธุลีจากนั้นห่อด้วยผ้าสีดำเสกเป่าแล้วพรมลงด้วยน้ำอมฤตบัดดลบังเกิดขึ้นเป็นอสูรเทพนามว่าพระราหูบ้างก็เรียกว่าอัมพรปีศาจพวกราหูมีร่างกายใหญ่โตเหลือประมาณครึ่งบนเป็นเทพอสูรครึ่งล่างเป็นงูทรงเดชานุภาพครอบงำได้ทั้งสามโลกเป็นที่เกรงกลัวต่อพระสุริยเทพพระจันทราเทพนับเป็นเทพนพเคราะห์อันดับที่แปดมีกำลังนพเคราะห์เป็นสิบสองเป็นเทพแห่งวันพุธกลางคืนกล่าวว่า อิทธิฤทธิ์ของอสูรเทพราหูนั้นพิสดารอย่างยิ่งเมื่อแรกกำเนิดนั้นมีร่างกายครึ่งบนเป็นยักษ์ครึ่งล่างเป็นพญานาคมีร่างกายสีทองอมดำสำริดพาหนะที่ใช้นั้นกล่าวว่าทรงครุฑเป็นพาหนะบ้างว่าทรงเมฆหมอกแสดงเห็นว่าพระราหูนั้นเป็นควบคุมธาตุน้ำและธาตุลมบ้างก็ว่าพระราหูทรงพาหนะเป็นยักษ์ก็มีเหมือนกันพระราหูจึงเป็นหนึ่งเทพยดาที่มีฤทธิ์มากนิสัยนักเลงไม่กลัวใครทางโหราศาสตร์ถือว่ามีพระเสาร์เป็นเพื่อนสนิทเมื่อพระราหูกำเนิดมาแล้วยังมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายเล่าในกาลต่อมาพระราหูได้แอบขโมยน้ำอมตะฤทธิ์เพื่อดื่มกินให้ตนเองเป็นอมตะมีอำนาจเหนือเทพยดาทั้งหลายแต่พระอาทิตย์และพระจันทร์ซึ่งคอยระวังเรื่องนี้อยู่แล้วแอบรู้เห็นการกระทำของพระราหูเข้าจึงทูลต่อพระนารายณ์เมื่อพระนารายณ์ทรงทราบว่าพระราหูอาจเป็นภัยต่อทั้งสามโลกจึงทรงกริ้วนัก ขว้างจักรเข้าตัดกลางกายของพระราหูแต่ดีที่ว่าพระราหูนั้นได้ดื่มกินน้ำอมตะฤทธิ์เข้าไปแล้วจึงหาสิ้นใจลงไม่แม้มีครึ่งกายก็มีอำนาจท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆส่วนอีกครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นท่อนล่างมีลักษณะเป็นงูนั้นได้กลายเป็นเทพยดาขึ้นใหม่อีกพระองค์หนึ่งนามว่าพระเกศทรงฤทธิเดชไม่แพ้กันถือว่าพระเกศนี้เป็นเทพคุ้มครองดวงชะตาใครมีพระเดชกุมลักคนนั้นมักปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงส่วนพระราหูนั้นคิดแค้นใจในพระอาทิตย์และพระจันทร์มาเสมอที่แอบนำเรื่องที่ตนดื่มกินน้ำอมฤตไปทูลฟ้องจนเป็นเหตุให้ตนเองต้องโดนจากพระนารายณ์ตัดร่างขาดเป็นสองท่อนเช่นนี้เมื่อได้โอกาสเหมาะเมื่อใดพระราหูจึงเข้าจับพระอาทิตย์พระจันทร์มากลืนกินทุกครั้ง แต่เมื่อได้ยินเสียงตีเกราะเคาะไม้ก็คายพระอาทิตย์พระจันทร์ออกมา การกลืนพระอาทิตย์พระราหูก็เรียกว่าสุริยคราสการกลืนพระจันทร์ก็เรียกว่าจันทรคราส คือปรากฏการณ์อันน่าตื่นเต้นทางดาราศาสตร์ทุกวันนี้ พระราหูในพระพุทธศาสนาบุพกรรมที่ทั้งสามได้เคยสร้างร่วมกันมาจนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องราวแห่งพระราหู พระอาทิตย์และพระจันทร์มาจนทุกวันนี้ เล่าครั้งหนึ่งว่าทั้งสามคือพระอาทิตย์ พระจันทร์และพระราหูเกิดเป็นพี่น้องกันมีพระอาทิตย์เป็นพี่คนโตพระจันทร์เป็นคนรองพระราหูเป็นน้องเล็ก พระอาทิตย์และพระจันทร์นั้นนิสัยดีชอบทำบุญใส่บาตร เลือกเอาของดีถวายพระภิกษุสงฆ์เสมอเสมอ แต่พระราหูนั้นนิสัยออกเกเรเป็นนักเลง เจ้าโทสะไม่ค่อยประดิษฐ์ประดอยเหมือนพี่พี่เขา ครั้งหนึ่งพระอาทิตย์ชวนน้องทั้งสองใส่บาตร พระอาทิตย์เลือกใช้ขันทองพระจันทร์เลือกใช้ขันเงิน แต่พระราหูนั้นเลือกเอากะลาเป็นขันใส่ข้าว รวมทั้งทัพพีตักข้าวด้วยด้วยกรรมดังนี้พระอาทิตย์ตั้งจิตอธิษฐานให้ตนเองเกิดเป็นสุริยเทพผู้มีรัศมีสองแสงเป็นสีทองส่องสว่างแก่มนุษย์ยามกลางวัน พระจันทร์ตั้งจิตขอไปเกิดเป็นจันทราเทพผู้มีรัศมีเย็นตาให้ความสว่างแก่มนุษย์ยามกลางคืน ส่วนพระราหูนั้นต้องการมีเดชอำนาจเหนือพี่ทั้งสองด้วยอำนาจจิตดังกล่าวเมื่อสิ้นใจไปแล้วทำให้เกิดเป็นเทพอสูรนามว่าพระราหูมีร่างกายดำทะมึนมีอำนาจสามารถดับความสว่างของพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ เมื่อใดที่พระราหูเจอพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นต้องเข้าไปอมบ้าง ไปหนีบไว้ที่รักแร้บ้างซ่อนไว้ใต้คางบ้างเป็นเช่นนี้เสมอไป และลักษณะการบดบังพระอาทิตย์และพระจันทร์ดังกล่าวนี้ครูบาอาจารย์ชั้นต่อต่อมาจึงนำมาวาดเป็นยันพระราหูหรือมาแกะลายพระราหูบังพระอาทิตย์แต่ส่วนมากมักเลือกเอากิริยาที่พระราหูอมพระอาทิตย์พระจันทร์มากที่สุด พระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พระราหูได้เคยเข้าจับพระอาทิตย์บังเกิดเป็นสุริยคราสครั้งนั้นเทพยดาทั้งหลายทูลขอให้พระพุทธองค์เข้าช่วยด้วยเป็นที่พึ่ง พระพุทธองค์ทรงกล่าวพระพุทธคาถาแก่พระราหู เมื่อพระราหูได้ฟังแล้วบังเกิดขนพองสยองเกล้ารีบคายพระอาทิตย์ออกเพราะศีรษะของตนด่างว่าจะระเบิดออกมาเป็นเจ็ดเสียง รีบกลับเข้าเมืองอสูรทันใดไปเล่าให้เพื่อนอสูรของตนฟังว่า พระพุทธเจ้านี้มีฤทธิ์มากนักไม่อาจต้านทานฤทธานุภาพพระพุทธองค์ได้ นี้คือการที่พระพุทธเจ้าทำการทรมานพระราหู ในพระไตรปิฎกเล่าอีกว่าพระราหูนั้นเคยคิดเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ดำริในใจว่าตนเองนั้นร่างกายใหญ่โต ไฉนเลยจะเข้าไปกราบพระพุทธองค์ได้ พระพุทธองค์สามารถรู้ถึงความคิดของพระราหูทุกประการ ได้เนรมิตร่างกายตนให้ใหญ่กว่าพระราหูหลายร้อยหลายพันเท่า อยู่ในกิริยาประทับนอนสีหไสยาสน์ พระราหูจึงเกิดความเกรงในพระพุทธบารมี และเชื่อมั่นในพระพุทธคุณของพระพุทธองค์ ขอเอาพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งและถือว่าพระรูปปางสีหไสยาสน์นั้นเป็นปางปราบอสุรินราหู ผู้ที่มีราหูเข้าแทรกในดวงได้บูชาพระพุทธรูปปางนี้จะดีกับตนเองยิ่งนัก ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ยังได้กล่าวถึงบุพกรรมแต่หนหลังของพระราหูว่า เคยตั้งปณิธานไว้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งการบำเพ็ญบารมีของพระราหูทุกภพชาติที่ผ่านมานั้นก็เพื่อพระโพธิญาณนี้และจะสำเร็จแน่นอนในอนาคตการ พระราหูจะสำเร็จเป็นพระโพธิญาณหรือบรรลุเป็นอนุตสัมมาสัมโพธิญาณนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้พระราหูปลาบปลื้ม พระราหูมีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ยิ่งยิ่งขึ้น และตั้งใจบำเพ็ญเพียรทางพระโพธิญาณให้มากยิ่งยิ่งขึ้น ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าพระราหูจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระนารถพุทธเจ้า นับเป็นองค์ที่ห้าถัดจากพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้า จากคติดังกล่าวนี้จึงถือว่าพระราหูนั้นมีฐานะเป็นพระโพธิสัตว์และเป็นหน่อเนื้อพระพุทธังกูลแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่น่าเคารพกราบไหว้ของชาวพุทธเรา การกราบไหว้พระโพธิสัตว์นั้นเป็นคตินิยมอยู่แล้วของมหายาน แต่ฝ่ายหินยานหรือในบ้านเรานั่นรู้จักเรื่องพระโพธิสัตว์น้อย พระโพธิสัตว์นั้นบางครั้งมีรูปกายสวยงาม บางครั้งในรูปกายน่ากลัวและสามารถบังเกิดในภพภูมิใดก็ได้ อย่างพระราหูเป็นพระโพธิสัตว์ที่รูปกายน่ากลัว และเป็นพระโพธิสัตว์ที่เกิดขึ้นในแดนอสูร ทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนาให้พรคนดีย่ำยีคนชั่ว บำเพ็ญบารมีสร้างภพชาติเพื่อสืบพระพุทธวงศ์มิให้สิ้นสูญ โปรดสรรพสัตว์ให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอันเป็นมหาบารมีมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่ สมควรที่จะได้รับการกราบไหว้บูชาเช่น เทพเจ้าองค์อื่นๆ พระโพธิสัตว์ราหูเทพอสุรินทร์ในบรรดาเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าองค์นั้นมีเพียงพระราหูพระองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นพระโพธิสัตว์และได้รับรับการพยากรณ์แล้วแม้พระอาทิตย์และพระจันทร์ผู้มีบุญญาธิการอันสูงส่ง ก็มิได้เป็นพระบรมโพธิสัตว์เช่น พระราหูและยังไม่ปรากฏเป็นคำพุทธพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นจะมีเพียงอสูรเทพพระราหูเท่านั้นที่มีฐานะเป็นพระโพธิสัตว์และได้รับพุทธพยากรณ์จากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะสำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์ราหูเทพอสุรินทร์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนพระบารมีแห่งเทพอสุรินทร์ราหูจึงมีอยู่มากมายมหาศาลบุคคลผู้ที่จะได้รับพุทธพยากรณ์เช่นพระราหูนั้นถือว่าได้บำเพ็ญบารมีเข้าสู่เส้นชัยแล้วหมายความว่าบารมีที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในการเบื้องหน้านั้นสำเร็จอย่างแน่นอนแสดงว่าบุญบารมีของพระราหูสามารถโปรดผู้ตกทุกข์ได้ยากให้ได้ดีมีสุขพ้นทุกข์พ้นภัย ด้วยอาศัยบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ญาณที่พระราหูได้บำเพ็ญเพียรมานับชาติไม่ถ้วน การนับถือจึงมิได้หมายความว่าเรากำลังบูชาภูตผีปีศาจแต่อย่างใด แต่เรากำลังบูชาพระโพธิสัตว์ในรูปกายแห่งเทพอสูร อันเป็นคติสอนให้พิจารณาว่าอย่ามองที่รูปกายภายนอกแม้ว่ารูปกายแห่งพระราหูจะดูดุดันน่ากลัวแต่คุณธรรมภายในนั้นกลับตรงข้าม พระราหูเป็นเทพอสูรที่บำเพ็ญบารมีเพื่อบรรลุพระโพธิญาณมานับชาติไม่ถ้วน ภายในจิตใจนั้นมีแต่ความปรารถนาดีต่อมวลมนุษย์สิ่งเลวร้ายในชีวิตมนุษย์นั้นใส่ย่อมเกิดจากผลกรรมเก่าและใหม่ที่ตนก่อไว้ เมื่อถึงเวลากรรมนั้นย่อมเป็นไปตามกลไกของมัน พระราหูเทพอสุรินทร์เป็นเทพพยดา ผู้เป็นพยานแห่งการกระทำกรรมของมนุษย์ หาได้ให้ร้ายต่อใครไม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่คลิกกันเข้ามารับชมขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ